ครับพี่น้อง ทุกคนครับ มื้อนี้ได้มาเก็บพลูครับ อยู่เทิงปลายภูครับนี่ พลู เก็บพลูไปนะครับเนาะ พลูงามครับ ขึ้นมาเก็บลงทุนเองครับ ขึ้นเองเก็บเองนะครับเนาะ พลูมีแต่ใบงามครับทุกคน บ่หลายครับ มื้อนี้เอาจักพอประมาณนะครับเนาะ บ่หลายเกินไปครับ เก็บพลู พลูงามๆนะครับเนาะ มันขึ้นไปสูงก็เลยเก็บมันลงนะครับเนาะ พลูก็ได้ครับ ตกลงมาก็เก็บเอานะครับเนาะ เก็บใส่อันซ้ำครับ เวลาเราไปตอยใบ ตัดใบอิหยังมันก็ง่ายนะครับเนาะ จับง่ายครับ เอาส่ำนี้แหละครับ มื้อนี้ หย่อนเอาครับ มันหนามันก็ใบบ่งามนะครับเนาะ หย่อนออกให้มันใบออกใหญ่ๆนะครับเนาะ ใบมันหนาเราก็หย่อนออก หย่อน ซุมมันใบถี่ๆกันนะครับ เวลาเราอุ่น ส่ำเฮ็ดยอดใหม่นะครับ ให้ยอดมันมุกกว่าเก่านะครับเนาะ เฮ็ดให้มุก ให้ยอดมันมุกแล้วก็เห็นใบมันใหญ่เนาะ นี่ใบมันจักหน่อยนะครับ พลูนะครับ เก็บนะครับ ใส่อันคันไดนะครับ คันไดทาบขึ้นมาจั่งซี้ล่ะครับ พี่น้องครับ พลูมันจะใบใหญ่งามเนาะ อาจจะขึ้นยากลงยากแหน่จักหน่อยก็คอยระมัดระวังเอาครับ มันก็ยากแหน่อยู่ล่ะครับ เราก็ระมัดระวังเอาครับ แต่ใบใหญ่ก็ใบงามเนาะครับเนาะ แต่ใบมันงามนะครับ เก็บเอาครับคุณ เอาต่ำเพราะว่าบ่ พลูขี้ไก่นะครับเนาะ กินแล้วมันปากมัน ยามเราเคี้ยวมันเจ็บปากเจ็บหยังว่าซั่น ต้องเก็บสูงๆครับ ครับ เก็บมาแล้วได้ประมาณนี้แหละครับ เอาส่ำนี้ครับ บ่เอาหลายครับ เอาพอประมาณเนาะครับเนาะ หย่อนออกให้มันบางครับ มันก็สิได้ใบใหญ่ๆ เนาะครับเนาะ เอาครับทุกคน มื้อนี้มาเก็บพลู มาถ่ายให้พี่น้องทุกคนได้เบิ่งเนาะครับเนาะ ว่ามันขึ้น มันเท้าขึ้นส่ำใดในพลูนี่ครับ สูงส่ำใดนะครับเนาะ โอเค ถ้าถืกใจก็กดไลค์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจทำคลิปต่อไปนี่เด้อครับพี่น้อง นี่ก็พอแค่นี้เนาะครับเนาะ พ้อกันคลิปต่อไปเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ